สวัสดีครับวันนี้ Roblox อยู่กันใน map Blox Fruits ครับผมพามาหาผลปีศาจบนโลกหนึ่งครับไปดูกันเลยครับว่าจะเจอผลอะไรบ้าง ไป เมืองลอยฟ้าครับ ผมพามาดูจุดผลเกิดมีจุดนี้จุดหนึ่งครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนจะมีสองจุดจะมีจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ ตรงหินนะครับมันจะเกิดตรงนี้แหละ แล้วก็ ข้างบนนี้อีกจุดหนึ่งไปข้างล่างนี่ก่อน นะครับมันจะเกิดตรงนี้นะครับถ้าผลเกิดนะเนี่ย ตรงนี้ผมเหยียบอยู่ แล้วก็ข้างบนอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ข้างบนครับก็จะเกิดตรงนี้ครับจุดหนึ่งถ้าเกิดนะ แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่ง โอเคครับต่อไปก็ข้างบนนู้น เมืองนี้ ไม่แน่ใจว่าต้องเข้าตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ครับผมเคยเข้ามาแล้วผมเจอผลโกดอยู่ เข้าจะวางมานี่ครับต่อไปก็ มีจุดหนึ่งที่เกิดผมพาไป นี่ครับอ้าวนี่เกิดพอดีเลยหลังต้นไม้ต้นนี้ นี่ครับแต่โอ้แต่ผลอะไรเนี่ย <laughs> ผลกาก เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บไม่ได้ครับผลกากต่อไปดูเมืองต่อไปได้เลยครับ นี่ต่อไปจะเป็นเมืองแรกเกิดครับเมืองแรกเกิดก็มีผลเกิดเหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปดูตรงไหน ผมเคยเจออยู่ข้างหลังอะจุดหนึ่ง นะครับประมาณนี้ครับตรงเนี้ย ถ้าเกิดนะจะเจอตรงนี้ครับ หนึ่งผล แล้วก็ช่องอื่นๆเขาบอกว่ามันจะเกิดตรงนี้แหละครับข้างหน้า ข้างๆคนนี้ครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเจอ โอเคครับไปดูจุดต่อไปได้เลย โอเคครับต่อไปเมืองนี้ครับที่มีพระบาคาอยู่นะครับจุดเกิด ผมเคยเจออยู่จุดหนึ่ง อยู่ข้างๆนะครับ นี่ครับโซนตรงนี้ครับที่มีหินนะครับข้างหลังนะครับอาจจะเกิดตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ครับ เกิดจุดนี้จุดหนึ่ง แล้วก็เห็นช่องอื่นเขาบอกว่าเกิดแถวๆนี้ก็มีครับ ผลเกิด โอเคครับไปดูเกาะต่อไปได้เลยครับ เมืองต่อไปก็เมืองนี้ครับเมืองที่ไว้สุ่มกระดูกครับ จุดเกิดก็จะมีสองจุดครับที่ผมเคยเจอก็มีตรงนี้ครับจุดหนึ่ง นี่ ข้างๆ NPC ตัวนี้ครับ หนึ่งจุด แล้วก็เกิดตรงนี้จุดหนึ่งนี่ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ ต่อไปก็ไปดูเมืองต่อไปได้เลยครับอันนี้ต่อไปเป็นเมืองนะครับเมืองแรกเกิดของพวกโจรสลัดครับ ผลเกิดก็จะเกิดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามีตรงไหนจุดหนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อน ที่คุ้นๆ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่ง ถ้าเกิดจะขึ้นมาเลยครับตรงนี้ โอเคครับไปดูเมืองต่อไปได้เลย ทีนี้ต่อไปก็เป็นเมืองนะครับ ป่า jungle ครับลิงที่มีลิงดุๆครับ จุดเกิดก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เลยครับ ข้างๆกล่องนะครับก็มีนะ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันครับ นี่ครับแถวๆนี้ครับถ้าเกิดก็แถวๆนี้เลย จุดนี้เลย โอเคเราดูก่อนว่าผมสุ่มผลได้ยัง ผม20 นาทีป่ะไปดูเกาะอื่นได้เลยครับต่อไป นี่ครับต่อไปเมืองน้ำแข็งครับเมืองหิมะ จุดเกิดมีจุดหนึ่งครับ นี่ครับจุดนี้ครับโอ้โห เจอทั้งทีเจอแต่ผลอะไรเนี่ย ผลโคตรกากเลย เดี๋ยวผมทิ้งก่อน โอเคครับแล้วก็มีจุดหนึ่งเหมือนกัน อยู่ข้างบนนะ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับตรงมอนตรงนี้ครับกองหินตรงนี้ อีกหนึ่งจุดถ้าเจอนะถ้ามันเกิดไปเกิดแบบนั้นเลยครับ โอเคครับไปดูเกาะต่อไปได้เลยครับ โอเคครับต่อไปก็เมืองนะครับที่มีโคลอสเซียมครับจุดเกิดก็จะมีอยู่2จุดครับ มีตรงนี้เลยครับใต้ต้นไม้นะครับจุดนี้ อีกจุดหนึ่งผมว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เมืองนี้ก็มีแต่คนโหดมาครับมาลองกัน นี่ครับจุดเกิดอีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ ตรงต้นไม้ต้นนี้เลยโอเคครับไปดูเมืองต่อไปได้ เทียบต่อไปก็นี่ครับเมืองมารินฟอร์ดนะครับ เมืองนี้มีอยู่แค่จุดเดียวมั้งที่ผมเคยเจอนะ ครับจะเกิดตรงนี้ครับ ซอกๆนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เราเก็บนี่กันกระดูกครับเอาไปสุ่ม แล้วก็มีจุดหนึ่งครับ พาไปดูก่อน มีมันจะเกิดไหมนะ นะครับแล้วก็จุดนี้ จุดหนึ่งเฮ้ยอันนี้เกิดพอดี หนวดขาวเกิดไหมเนี่ยใช่ไหมชัวร์เลย มาสู้หนวดขาวเลยครับ มาทันน้องพี่ตีใกล้ตายแล้ว โอเค โอเคไปดูผลเกิดเมืองต่อไปได้เลยครับ นี่เมืองต่อไปครับเมืองที่มีไอ้ภูเขาไฟนะครับ จุดเกิดมี2จุดมั้งครับ ผมเคยได้อยู่ผลหนึ่งไอ้ผลแมกมา นะครับจุดเกิดตรงนี้ครับจุดหนึ่ง ก็ไอ้ฝั่งนู้นฝั่งไอ้ฝั่งนู้นนี่จุดหนึ่งครับ มันไม่เกิดทีละพร้อมกัน2จุดครับมันไม่เกิดสลับกัน นะครับตรงนี้จุดหนึ่งนี่ โอเคครับไปดูเมืองต่อไปได้เลยครับ เมืองต่อไปก็นี่ครับเมืองทะเลทรายครับ เมืองทะเลทรายที่ผมเจอบ่อยสุดนะครับ จะเกิดตรงนี้ครับจุดหนึ่งข้างๆกล่องนะครับ แล้วก็ตรงไหนจุดหนึ่งนะผมนึกก่อน ตรงนี้ไม่มีครับ นี่ครับตรงนี้ครับจุดหนึ่ง ถ้ามีนะถ้าเกิด แล้วผมเจอผลดีอยู่ครับเจอผลทรายมั้งครับอยู่ตรงเนี้ย ข้างพีระมิดอ่ะ โอเคครับก็ไปดูเมืองต่อไปได้เลยครับ ทีนี้ต่อไปก็เป็นเมืองน้ำพุครับเมืองสุดท้ายของพวก ที่จะไปโลกสองครับ เมืองนี้จะมี2จุดมั้งครับผมพาไปดู อยู่ประมาณหลังบ้านพวกนี้ครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าหลังไหนครับเกิดมาก็ถ้ามาดูก็นี่ครับ ไล่ๆดูไปเลยครับเรื่อยๆอาจจะเจอก็ได้ หนึ่งผล แต่รอบนี้ไม่เกิดมั้งหรือเกิดแล้วมีคนมาเอาไปแล้วไม่รู้ นะครับไปดูได้เลยครับ ไม่มีครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกจุดนึงก่อน เอ้า NPC หายไปไหนวะ นี่แถวๆนี้ครับนี่ จุดนี้ครับ แล้วก็มีพวกหลังบ้านนะไม่รู้ว่าหลังไหนนะจำไม่ได้แต่ก็อยู่หลังบ้านนี่แหละ ประมาณนี้ครับเกาะนี้ โอเคครับต่อไปก็เมืองนี้ครับที่มีกำแพงเมืองจีนล้อมรอบนะครับ แต่เข้าทางหน้าได้นะครับแต่ผมอยากเข้าทางหลัง จุดเกิดก็มีอยู่จุดเดียวครับข้างๆกับพวกนี้ครับ พวกสามบอสนะครับ นี่ครับจุดเกิดจะอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งจุด โอเคก็เกิดตรงนี้ครับ นี่ หนึ่งจุดเหมือนกัน จะมีบอสนะครับ โอเคครับ สงสัยคนที่เขาเอาไปแล้วมั้งเนี่ยหรือยังไม่เกิด แล้วก็ไปดูเกาะต่อไปได้เลยครับ อันนี้เกาะต่อไปครับเกาะมนุษย์เงือกครับนี่ครับลงไปตามน้ำวนนี่นะครับ ปึ๊บอย่างนี้ครับ จุดเกิดมีอยู่จุดหนึ่งครับผมพาไปดูตรงไหน ครับใต้ต้นไม้ต้นนี้ครับ จะเกิดอยู่ข้างหลังครับหรือไม่ก็ฝั่งนี้ก็ได้ครับ ข้างหลังก็ฝั่งนี้นะครับ ก็เกาะมนุษย์เงือกก็มีแค่นี้นะครับไปครับไปดูเกาะอื่นได้เลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับถ้าใครไปหาตามรอยผมแล้วเจอผลดีๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ผมจะพาไปหาผลปีศาจโลก2ต่อครับ นะครับขอบคุณที่รับชมครับ